กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ มาในช่วงนี้นะคะ มาประเมินศักยภาพการเติบโตของตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้าง เชื่อว่าหลายท่านสนใจแล้วก็กระจายการลงทุนนะคะ ไปยังตลาดหุ้นต่างๆ หนึ่งในตลาดหุ้นที่ฉายแววสดใสตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็คือตลาดหุ้นฮ่องกง แต่ว่ามาระยะหลังเนี่ยเริ่มมีปัจจัยที่เป็นอุปสรรคนะคะ ทั้งเรื่องของความขัดแย้งสหรัฐ ทั้งเรื่องของประเด็นที่อาจจะมีภาพของเศรษฐกิจที่อ่อนแอนะคะ ดังนั้นความน่าสนใจในตลาดหุ้นฮ่องกงพร้อมกับหุ้นเด่นที่น่าสนใจในการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไร สัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันไปติดตามกันเลยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาพูดคุยกันในช่วงของ Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาหาโอกาสช่องทางการลงทุนในตลาดหุ้นฮ่องกงกันด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของฮ่องกงที่ดูเหมือนว่าอาจจะมีแนวโน้มที่ปรับตัวดีขึ้น แต่ว่าในเรื่องของความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์หลังจากที่ทางด้านของจีนกับรัสเซียเขามีการลงนามทวิภาคีกันไป มันถือว่าเป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องจับตากันด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ค่ะ พูดคุยกันกับคุณพีรณัฐ ยินยงพิสิทธิ์ ซี เอฟ เอ ผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโส ส่วนธุรกิจหลักทรัพย์ต่างประเทศบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณพีคะ
สวัสดีครับคุณหญิงสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะคุณพีค่ะวันนี้อยากจะชวนคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ เรามีหลากหลายประเด็นเลยในเรื่องที่อาจจะต้องติดตามกัน แนวโน้มตลาดหุ้นฮ่องกงคุณพีมองยังไงกันบ้างหรอคะ โดยเฉพาะประเด็นจีนกับรัสเซียเนาะที่เขามีการลงนามทวิภาคีกันด้วยค่ะ
ครับผมมองอย่างนี้ครับว่าตัวภาพรวมตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยเอ่ออาจจะยังมีความผันผวนสูงอยู่นะครับซึ่งแต่ถ้าเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเอ่อไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับสำหรับตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับซึ่งเราก็จะพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องเอ่อสงครามระหว่างจีนกับเอ่อทางสหรัฐมันก็เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ย อาจจะเป็นเริ่มตั้งแต่ช่วง trade war สมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ยาวจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยที่ล่าสุดเหมือนว่าทางจีนเนี่ย เอ่อมีท่าทีที่จะค่อนข้างสนิทกับรัสเซียนะครับ ซึ่งก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการลงนามด้านเศรษฐกิจทวิภาคีระหว่างสองประเทศนะครับ ก็มีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู หลายฉบับ ก็เกี่ยวกับเรื่องทางการค้านะครับ เรื่องสินค้าเกษตรต่างๆนะครับซึ่งผมก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับเพราะว่าเอ่อปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อยู่กับตลาดหุ้นฮ่องกงหรือว่าตลาดหุ้นจีนมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่เป็นปัจจัยที่กดดันภาพรวมตลาดหุ้นฮ่องกงมากกว่าเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับที่อาจจะชะลอกว่าคาดในปีนี้หลังจาก
อืม ค่ะ
เอ่อตัวเลขเศรษฐกิจ บางประการเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณที่แผ่วลง นะครับหรือว่าสองเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของตลาดเนี่ยได้ซึมซับ การฟื้นตัวหรือว่าการเปิดเมืองของจีนเนี่ยไปพอสมควรแล้วนะครับซึ่งถ้าเราย้อนไปดูในปีที่แล้วเนี่ยเมื่อสักช่วงเดือนพฤศจิเนี่ยดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาจากจุดต่ำสุดเนี่ยก็ประมาณสักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ที่ปรับลงมาสัก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ผมก็มองว่าเป็นการปรับฐานที่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับตลาดหุ้นฮ่องกงครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าเรามองกันในเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจของฮ่องกงนะคะ หลังจากที่ฟื้นตัวจากโควิดกันแล้วด้วย เรามองทิศทางโอกาสของฮ่องกงอย่างที่คุณพีบอกไปว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงที่อาจจะโตช้าหรือชะลอตัว แต่ว่าโอกาสการเติบโตของเขาก็ยังคงมีอยู่สูงใช่ไหมคะ หลังจากผ่านพ้นในเรื่องของโควิดไปแล้วอะค่ะ
ใช่ครับก็ผมมองว่าเอ่อภาพรวมตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็คือหลักๆก็ต้องดูเศรษฐกิจจีนด้วยนะครับเพราะว่าบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็เอ่อมีความเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทจีนทั้งนั้นแหละครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเอ่ออันนี้ผมก็ขอพูดตัวดัชนีห้างเส็งเทคนะครับก็เป็นดัชนีที่ประกอบด้วยหุ้นเทค เอ่อเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัวหุ้นเทค top name ของฮ่องกงเนี่ยส่วนใหญ่ก็เอ่อเป็นหุ้นเทค อย่างอาลีบาบาหรือว่า Tencent เนี่ยพวกนี้ก็อยู่ในดัชนีห้างเส็งเทคด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเราดูจากในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่า ตัว ภาพกำไรเนี่ยของตัวดัชนีห้างเส็งเทคเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีแนวโน้มที่ เริ่มดีขึ้นนะครับตัวคาดการกำไรในระยะ สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยก็เริ่มมีภาพที่จะได้รับการปรับขึ้นนะครับซึ่งก็มันค่อนข้างสวนทางนะครับกับราคาดัชนีที่ปรับลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มเห็นแหละว่าภาพ
อืม
divergence อันนี้เนี่ยเป็น divergence ในเชิงบวกนะครับว่ากำไรเริ่มมีโมเมนตัมที่จะดีขึ้นแต่ดัชนียังปรับลงอยู่นะครับก็อาจจะเป็นเพราะปัจจัยที่ที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้ในขณะที่ในเชิงมูลค่าเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างต่ำกว่าค่าเฉลี่ยประมาณสักหนึ่ง
ค่ะ
standard deviation นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นในระดับที่น่าสนใจนะครับเหมาะกับการลงทุนในระยะยาวเพียงแต่ในระยะสั้นเนี่ยด้วยปัจจัยที่ผมเล่าไปเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่กดดันภาพรวมตลาดหุ้นฮ่องกงได้ในระยะสั้นก็อาจจะยังไม่ต้องรีบ
ค่ะ
เข้าไปก็ได้นะครับเพียงแต่ ถ้าใครที่ลงทุนยาวได้เนี่ยในในช่วงนี้เนี่ยผมก็มองว่าน่าสะสมเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ ซึ่งถ้าเราบอกว่าอยากจะลงทุนในระยะยาวตลาดหุ้นฮ่องกงก็ถือว่าน่าสนใจแต่ระยะสั้นอาจจะต้องติดตามสถานการณ์กันก่อน ดังนั้นเองโอกาสการลงทุนในระยะยาวของนักลงทุนล่ะคะ วิธีการมองหาหุ้นหรือว่าแม้แต่หุ้นเด่นที่นักลงทุนควรจะเก็บเข้าพอร์ต บริษัทต่างๆที่มีความน่าสนใจคุณพีแนะนำยังไงกันบ้างคะ
ได้ครับก็ ตัวหุ้นที่ที่ที่ผมมองว่าน่าสนใจเนี่ยในช่วงนี้ก็จะเป็นกลุ่มประกันนะครับกลุ่มประกันจีนของฮ่องกงเนี่ยก็ เรามองว่ากำลังอยู่ในช่วงที่เข้าสู่วัฏจักรขาขึ้นรอบใหม่ นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับทาง Morgan Stanley นะครับที่เป็นพันธมิตรด้านวิจัยกับทางหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับทาง Morgan เนี่ยเขาก็มองว่าภาพรวมกลุ่มประกันของจีนฮ่องกงเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับหลังจากที่อยู่ในช่วงขาลงเนี่ยมานานถึงห้าปีนะครับหลักๆเนี่ยทาง Morgan เขาก็ชอบหุ้นผิงอันนะครับผิงอันนี่ก็เป็นหุ้นที่ทีมเราชอบเหมือนกันนะครับตัวย่อสองสามหนึ่งแปดในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะด้วย ความที่ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยอาจจะผันผวนสูงขึ้นในระยะสั้นนะครับเราก็มองว่าตลาดเนี่ยน่าจะมีการ rotate ไปยังกลุ่มที่มีความเป็น value กลุ่มที่มีพื้นฐานดีมูลค่าไม่แพงนะครับให้ปันผลสูงนะครับเพื่อหลบในช่วงที่มีความผันผวนสูงนะครับซึ่งผิงอันเนี่ยก็ค่อนข้างเข้าเกณฑ์ตรงนี้แล้วก็ตัวธุรกิจประกันของเขาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาโตเด่นได้ในปีนี้ด้วยนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้สดใสมากนักปีนี้เนี่ยก็อาจจะกลับมาโตได้ถึงสองหลักเลยทีเดียวนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ถ้านักลงทุนที่เป็นลูกค้าของหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูพวก ราคานะครับหรือว่าตัว valuation ของหุ้นผิงอันได้นะครับผ่านแอป Global Trade Master นะครับหรือว่าไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์ในต่างประเทศได้แล้วก็จะพอเห็นภาพของ Consensus นะครับซึ่งตัวทีม บี เอส Global Investing เนี่ยเราก็เพิ่งออกรายงานหุ้นผิงอันแบบฉบับเต็มไปด้วยนะครับเมื่อเมื่อวันนี้นะครับก็นักลงทุนที่เป็นลูกค้าของหลักทรัพย์บัวหลวงก็ลองไปดูรายงานฉบับเต็มได้ในแอป
ค่ะ
Wealth Connect ครับ
ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วเป็นกลุ่มประกันเป็นหุ้นรายตัวที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแล้วช่องทางการลงทุนอื่นๆสินทรัพย์อื่นๆอย่างตัว ดี อาร์ ก็น่าสนใจหรือเปล่าคะคุณพีคะ
ใช่ครับก็ถ้าใครไม่ถนัดลงทุนหุ้นรายตัวเนี่ยผมก็มองว่าการลงทุนใน ดี อาร์ เนี่ยที่เป็นการลงมีมีหลักทรัพย์อ้างอิงเป็น อี ที เอฟ ซึ่งเป็นการลงทุนอ้างอิงดัชนีเนี่ยก็น่าสนใจนะครับอย่าง
ค่ะ
ดัชนีห้างเส็งเทคที่ผมเล่าไปในตอนต้นเนี่ยว่าการลงทุนในภาพระยะยาวเนี่ยยังน่าสนใจอยู่นะครับซึ่งเราก็มีตัว ดี อาร์ ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง นะครับในตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นเทคของฮ่องกงนะครับก็ถ้าใครลงทุน ดี อาร์ ตัวนี้เนี่ยก็เสมือนได้ลงทุนในพวกบริษัท top name ของฮ่องกงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Tencent Alibaba พวกนี้เป็นต้นนะครับก็ใครที่ลงทุนยาวหน่อยก็อาจจะลองทำ ดี ซี เอ ก็ได้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับซึ่งทีมเราก็เพิ่งจัด สัมมนานะครับที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นเทคฮ่องกงนะครับหรือว่าหุ้นเทคสหรัฐไปด้วยเมื่อวานนี้นะครับก็
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยก็อาจจะลองไปดูได้ย้อนหลังนะครับผ่านช่องทางของหลักทรัพย์บัวหลวงไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube เป็นต้นครับ
ค่ะได้เลยค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนะสำหรับตลาดหุ้นฮ่องกงวันนี้คุณพีมาอธิบายความให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าแนวโน้มทิศทางเป็นยังไงกันบ้างรวมไปถึงคำแนะนำสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเข้าไปลงทุนในตลาดนี้กันด้วยนะคะค่ำคืนนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าพูดคุยกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร